ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับวัตถุมงคลนะครับก็มี หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นตั้งหน้ารถ เล็กชุบทองนะครับสามร้อยห้าสิบเล็กๆนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงตั้งหน้ารถใหญ่นะครับพันสองนะครับเพื่อนๆ เป็นพระช่อวัดไร่ขิงนะครับช่อละสองพันนะครับนี่เป็นช่อ แล้วก็มีเหรียญ เหรียญเสมาเนื้อกระไหลทองลงยานะครับนี้สองร้อยนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงนี่ก็สองร้อยนะครับรุ่นหยด
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ กลับมาที่ วัดไร่ขิงอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมาตรงกับวันศุกร์นะครับ คนก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มี มีเหมือนกันนะครับ มาดูวัตถุมงคลกันครับ วันนี้จะพาชมหลายๆจุดนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อวัดไร่ขิงนี่ มีหลายจุดมากนะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะพยายามดูทุกจุดนะครับ นี่ครับ เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นสมเด็จ แตกลายงาเนื้อผงแตกลายงานี้ร้อยห้าสิบนะครับ สวยนะครับแตกลายงาด้วย นี่ครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นเจริญพรเนื้อผงนี่สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบนี่คือ เลี่ยมกรอบนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนเป็น สมเด็จวัดไร่ขิงนะครับ แล้วก็จะมีหลวงพ่อวัดไร่ขิงพุทโธพิมพ์ใหญ่เนื้อผง นี่สองร้อยห้าสิบนะครับนี่ก็เลี่ยมนะครับ เลี่ยมนี่ก็เลี่ยม เลี่ยมกรอบเขาก็จะให้เห็นทั้งด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ นี่ราคาก็น่าจะเหมือนกันนะ สองร้อยห้าสิบ ส่วนตรงนี้ก็เป็น หลวงพ่อวัดไร่ขิง พิมพ์ใบโพเนื้ออัปปาก้าลงยาหน้ากากทองฝาบาท อันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับเล็กๆนะครับ ส่วนหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นพิมพ์ใบโพเนื้อเงินลงยานี่พันแปดนะ พันแปดก็สวยนะแต่เล็กๆนะครับ แล้วก็มี หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นย้อนยุคปีหนึ่งสี่ พิมพ์กลางเนื้อผงหกร้อยนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงย้อนยุคปีหนึ่งสี่พิมพ์เล็กนะครับ นี่ห้าร้อย พิมพ์ใหญ่นั้นหกร้อยพิมพ์เล็กนี้ห้าร้อยนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญ หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นปาดตาลเนื้อกระไหลทองลงยานี้สองร้อยนะ เป็นเนื้อกระไหลทอง ลงยาครับ มีอยู่สามสีนะครับเพื่อนๆมีสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีเขียวนะฮะ ลงยา สองร้อยเองนะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นเหรียญเสมาเนื้อกระไหลทองลงยานี้สองร้อย แล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นเหรียญพัดยศเนื้อกระไหลทองลงยานี่ก็สองร้อยครับแล้วก็มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่น เหรียญหยดน้ำเนื้อกระไหลลงยานะครับ เป็นเหมือนเสมาแล้วก็ใบโพนะครับ นี่จะไม่เหมือนกันนะครับนี่ไม่เหมือนกัน แล้วก็มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงผ้ายันท้าวเวสสุวรรณนะครับ สี่สิบเก้าบาทนะครับมีหลายสีนะครับ แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงเนื้อนวโรหะนี่แปดร้อยนะครับ ขอบข้างก็จะเป็นเหมือนลายธงชาตินะครับ ก็มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงเหรียญบรมธาตุเจดีย์เนื้อเงินบริสุทธิ์นี่พันห้านะครับ พันห้า แล้วก็มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นกรรมการปีหกสามเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี้สามร้อยห้าสิบ ก็มีหลวงพ่อไร่ขิงรุ่นโบกรรมการปีหกสามเนื้อทองลงยา พันห้านะครับพันห้า หลวงพ่อไร่ขิงรุ่นโบกรรมการปีหกสามเนื้อทองแดงห้าร้อยนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อไร่ขิง เหรียญเหรียญบรมธาตุเจดีย์เนื้อเงินลงยานะครับ นี้พันแปดนะครับแล้วก็มี หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นสมเด็จหลวงพ่อวัดไร่ขิงพิมพ์นำเลิกพันห้านะครับ ก็จะมีหลวงพ่อวัดไร่ขิง รุ่นว่าวจุฬามณีเนื้อทองแดงนี่สองร้อยนะครับ ด้านในนั้นเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นยันเพชรกับเนื้อทองแดงขัดเงาสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับนี่สามร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะมีหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นท้าวเวสสุวรรณองค์ลอยนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นท้าวเวสสุวรรณองค์ลอยทองสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ด้านในนั้นเป็นสีดำนะครับหลวงพ่อวัด ไร่ขิงแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณองค์ลอยสองร้อยเก้าสิบเก้าเนาะ นี่ตรงนี้สวยนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นพระชัยวัฒน์สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นพระชัยวัฒน์สองร้อยห้าสิบนะครับด้านใน ก็หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นสมเด็จย้อนยุคปีหนึ่งสี่ชุบทรายทองสามร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงชุดกรรมการปีห้าเก้าเนื้อเงินลงยาอันนี้เก้าพันนะครับ เก้าพันเป็นชุดนะครับเป็นชุดพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ชุดกรรมการเนื้อเงินลงยาประจำวันเกิดนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดเหรียญนะครับชุดหนึ่งเก้าพันนะครับ แล้วมาตรงนี้เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นมหามงคลเจดีย์เนื้อนวโรหะ นี่เนื้อนวโรหะนะครับพันสองนะครับเพื่อนๆแล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นมงคลเจดีย์เนื้อกระไหลทองสามร้อยห้าสิบ ด้านในเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นชินบัญชรนะครับด้านหลังก็จะเป็นคาถาชินบัญชรนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ สามร้อยเองนะเพื่อนๆสามร้อย นี้หลวงพ่อวัดไร่ขิง น่าจะพร้อมสร้อยนะครับได้พร้อมสร้อยสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงพระผงจำปีชุดสามองค์นะครับ นี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าได้ทั้งสามเลยนะครับ เป็นพระผงนะครับลงยา ก็แบบตั้งหน้ารถนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นตั้งหน้ารถพันสองนะครับ ก็มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นพระผงจำปีเนื้อผงใบลานนี้สามร้อยนะครับ นี่หลวงพ่อวัดไร่ขิงเนื้อผงจำปี สามร้อยนะครับแล้วก็มี หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นสมเด็จย้อนยุคปีหนึ่งสี่เนื้อผงนี่ร้อยเก้าสิบเก้าเองนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นกรรมการปีหกศูนย์ ห้าร้อยนะครับเพื่อนๆนี่หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่น เหรียญพัดยศพิมพ์ใหญ่นี่สามร้อยเองนะครับ ก็เหรียญเป็นเหรียญ บรมธาตุเนื้อฝาบาทลงยานั้นห้าร้อยนะครับนี่ นี่ก็เป็นวัตถุมงคลทางเข้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับวัตถุมงคลนะครับก็มี หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นตั้งหน้ารถ เล็กชุบทองนะครับสามร้อยห้าสิบเล็กๆนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงตั้งหน้ารถใหญ่นะครับพันสองนะครับเพื่อนๆ เป็นพระช่อวัดไร่ขิงนะครับช่อละสองพันนะครับนี่เป็นช่อ แล้วก็มีเหรียญ เหรียญเสมาเนื้อกระไหลทองลงยานะครับนี่สองร้อยนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงนี่ก็สองร้อยนะครับรุ่นหยดน้ำ แล้วก็มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นปาดตาลสองร้อยนะครับ มีรุ่นใบโพก็สองร้อยนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงชุดเป็นชุดนะครับลาภผลพูนทวีบูชาห้าร้อยนะครับ ก็มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นเจ้าสัวลงยาประจำวันเกิดนี่สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ สวยนะครับรุ่นนี้ พร้อมกรอบนะครับ เป็นเจ้าสัวนะครับ ด้านในเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงยันเพชรกับนะครับ หนึ่งพันนะครับด้านในแล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิงสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับนี่ มาตรงนี้เป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับจำนวนการจัดสร้าง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับนี้สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็แบบตั้งหน้ารถนี่แปดร้อยนะเพื่อนๆเป็นรอยองค์ แล้วก็มีพระผงจำปีหลวงพ่อวัดไร่ขิงแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเนื้อผงนะครับท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านหลังนะครับนี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็มีรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณชุบทองเลี่ยมกรอบไมคอนเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะครับ รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณลมดำนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้า นี่เป็นเนื้อชนวนชุบสามกษัตริย์นะครับหนึ่งพันสี่ร้อยครับ นี่เป็นเนื้อสำริดนะครับองค์หลวงพ่อเนื้อทองเหลืองนะครับ นี้หนึ่งพันนะครับ เนื้อทองทิพย์กระไหลทองนี่เก้าร้อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เนื้อ ทองแดงรมดำมันปูนี่หกร้อยนะครับ ส่วนพยันก็ผืนละสองร้อยนะครับ อันนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ส่วนท้าวเวสสุวรรณ หลวงพ่อวัดไร่ขิงตรงนี้ก็สามหมื่นนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ ก็ สองหมื่นห้า ขนาดสิบนิ้วก็แปดพันนะครับ
อิมานิ มะยัง ภันเต
หน้ายักษ์
สังฆทานานิ
สามพันก็มีนะครับ
จิจีวรานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมาของบริวาร
เดี๋ยวเข้าไปกราบขอพร
ทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์
องค์หลวงพ่อนะครับ
ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับซึ่งสังฆทานทั้งหลายจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญ แก่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
หลังจากกราบขอพรองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับเราก็จะมาดูตรงนี้อีกนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่า ผมจะพยายาม พาชมทุกๆจุดนะครับวัตถุมงคลนี้ ตรงนี้ก็มีนะครับ แต่บอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่า จะเหมือนกันนะจะเหมือนกัน จะเหมือนกันแทบทุกจุดนะครับ นี่ครับ เหมือนที่ด้านนอกนะครับ นี่ หลวงพ่อวัดไร่ขิง เหรียญรุ่นชินบัญชรอย่างเงี้ยครับ นี่ ก็ราคาสามร้อยห้าสิบ สามร้อยเก้าสิบเก้าก็มีครับ วัตถุมงคลจะแบบด้านนอกนะครับเพื่อนๆ ก็อาจจะมีแตกต่างนิดหน่อยอย่างหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นเหรียญพิมพ์ใบมะขาม ชุบเงินชุบทองนี่ก็หนึ่งร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดนะครับ เหมือนกันเพื่อนๆเหมือนกัน ก็เลยไม่ได้พาชมแบบละเอียดนะครับ เพราะว่าจะเหมือนด้านนอกที่ผมพาเพื่อนๆชม งั้นผมก็จะพา ชม บริเวณ ในวัดนะครับนี่ สวยงามมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน เคยมาวัดไร่ขิงในสมัยก่อนนะครับ ก็จะ แตกต่างกันนะครับนี่ จะสวยงามขึ้น ส่วน ส่วนตรง ส่วนตรงด้านนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นอุทยาน การศึกษาวัดไร่ขิงนะครับ ขอเชิญส่งน้ำพระประจำวันเกิดนะครับ ตรงนี้ ก็เหมาะนะครับ เหมาะที่จะพาครอบครัว พาพ่อแม่มาทำบุญนะครับ ก็ถือว่าก็เป็น วัดที่สงบร่มรื่นนะครับ มีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจเพื่อนๆ สำหรับ วัดไร่ขิงนะครับ ในยุคปัจจุบันนะครับ ต้องบอกว่าในยุคปัจจุบัน ตรงนี้ก็ ให้อาหารปลานะครับ ใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็จะมีเรือ รับส่งนะครับ ข้ามไปกินฝั่งโน้นนะครับ ส่วนตรงนี้จะไม่มีขายแล้วนะครับ เมื่อก่อนผมมามีขายอยู่นะครับ แต่อย่างนี้เขาจะเปลี่ยนไปขายที่โน่นครับ ใครอยากกินก๋วยเตี๋ยว ข้าวอย่างนี้ ก็จะมีเรือ เรือบริการส่งข้ามฟากฟรีนะครับ